เอ้า มา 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 พอดีเลย ข้อยเฮ็ดกับข้าวไว้ ข้าวแกงส้มแซ่บแซ่บ มา มา เฒ่ามา มา กินซะก่อน กินเฒ่า กินแนวกินเป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บบ่ เฮ็ดเอาใจเขาคัก แนว
แม่นมึงเฮ็ดอีหยังจั่งซี้
เอ้า ฮะ เป็นหยังอีก ฮะ เป็นหยัง
แนวกินมันหลายโพด มึงเฮ็ดน้อยๆ บ่เป็นเด้อ
เอ้า บ่หลายเด้ ข้อยอยู่กับผัวเก่าข้อยก็เคยเฮ็ดแบบนี้เนาะ สิให้ข้อยเฮ็ดจั่งใดซั่น
แกงก็เต็มถ้วย แจ่วมึงก็เฮ็ดคนจนเต็มถ้วย มึงเฮ็ดอีหยังกะดอกกะแดแต่กูถามมึงกันนะ
เอ้า ฮะ ข้อยเคยเฮ็ดเนาะ อยู่กับผัวเก่าข้อยก็เฮ็ดแบบนี้เด้
อยู่กับผัวเก่ามึงเฮ็ดจั่งซี้
มันบ่หลายดอก ส่ำนี่มันบ่หลายดอก กินผลไม้ก็มี
แล้วอยู่กับผัวใหม่มึงก็สิมาเฮ็ดจั่งซี้ติ เหรอ
เอ้า
กูถามมึงกันนะ มึงสิมาเฮ็ดจั่งซี้กับกูติ
มันสิ้นเปลืองอยู่ติจั่งซี้
สิ้นเปลืองแต่มันหลายโพด ปลามึงก็สองจานสามจาน มึงเฮ็ดจั่งใด
อันล้างมือกินลองเบิ่งก่อน หามันแซ่บ ล้างมือก่อน
กูบ่กิน เอาน้ำมาล้างมือดู
เอ้า
กูมาอีเมียงบ่มีน้ำล้างมือติ
เอ้า เฒ่าล้างมือก่อน ล้างมือก่อน
ป๊าด น้ำล้างมือก็ได้ มึงเอามาคักมาแหน่เด้อเหรอ
เอ้า
มึงเพียงว่าเอาใส่ถ้วยน้อยๆ ใส่จานมาก็ได้ พอได้ล้าง มึงเอามาอีหยังกะดอเต็มซ้ำ
โอ้ย
เหรอ
มันบ่หลายดอกส่ำนี่
มันสิ้นเปลือง มึงเฮ็ดจั่งใดกะดอกกะแดแต่
โอ้ย
ใช้ผ้าเช็ดมือเช็ด
เออ เออ เดี๋ยวข้อยไปเอามาให้
โอ้ย บ่เตรียมพร้อมอีหยังจักอย่างจักแนวเนาะ
เอ้า เฒ่า <laughs> ผ้า
ผ้าเช็ดมือติเนี่ย
เออ
มึงเอามาอีหยังก็ผืนใหญ่กะดอกกะแดแต่เหรอ
เอา
ผืนน้อยๆ บ่มีติ
โอ้ย
มึงเพียงบ่เอาผืนใหญ่กว่านี้มาอีก คันมึงก็เฮ็ดจั่งซี้
เออ ข้อยไปเอาหาผืน
โอ้
ทีหลังข้อยบ่เฮ็ดแบบนี้ดอก
กูบ่อยู่กับมึงอีกแล้ว มึงเฮ็ดจั่งซี้ มึงดีเกินไป
เอ้า แม่นหยังอีก
มึงเฮ็ดบ่ถืกใจกู กูบ่อยู่กับมึง
คือว่าจั่งซั้นเนาะบัดนี้
กูบ่กินบ่อยาก กูบ่อยู่กับมึงอีกแล้ว กูเบื่อ กูเปิด กูหน่าย มึงเฮ็ดเกินไป
กูว่า มึงเอาจั่งซี้บัดนี้ กูก็มีแนวสิเว้า กูดีมึงก็บ่เอา กูบ่ดีมึงก็บ่เอา กูสิบอกทางมึงบัดนี้ นี่ นี่ มึงลุกมานี่ ลุกมา
แม่นหยัง
ลุก ลุก มึง กูดีมึงก็บ่เอา กูบ่ดีมึงก็บ่เอา มึงเอาไปถุงมึง มึงไป
เอา
มึงไป หนี
เอา
กูดีมึงก็บ่เอา กูบ่ดีมึงก็บ่เอา มึงไปบัดนี้
เจ้าเฮ็ดจั่งซี้
ไป กูบ่ให้มึงอยู่นำ สิเอาจั่งใด กูดีมึงก็บ่เอา เย้ บักห่านี่
เจ้าเฮ็ดจั่งซี้กับ
ไปไสมึงก็ไป กูบ่เอามึง กูบ่เอามึงแล้ว มึงไปไสก็ไป